จุดเน้นที่ 3 การส่งเสริมเด็กปฐมวัยที่มีอายุ 3-6 ปี และผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เข้าถึงโอกาสทางการศึกษา และป้องกันการหลุดออกจากระบบ รวมทั้งช่วยเหลือเด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน เด็กพิการ ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ได้ดำเนินการตามนโยบายของสบท.ในเรื่องโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน ทุกปีการศึกษาจะมีการสำรวจสำมะโนประชากร เพื่อค้นหาเด็กในเขตพื้นที่บริการ ได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน นอกจากนี้ยังสร้างโอกาสให้เด็กพิการเรียนร่วมได้เข้าสู่ระบบการศึกษาอย่างเสมอภาค
ยิ่งใหญ่เหลืองแดงคือแสงสุริยาอุทัยแสงสว่างนำทางได้ดังการศึกษา สุริยาลาจากฟากฟ้า จะกลับมาส่องแสงวันใหม่ เปรียบดังพวกเราไม่จากไปไหนจะรวมใจพัฒนา
โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัยด้วยกระบวนการไฮสโคป โดยเน้นให้ผู้เรียนได้มีพัฒนาการสมวัยทั้งทางด้านร่างกาย สังคม อารมณ์ และสติปัญญา
สีเหลืองแดงสาฟ้าสูงส่ง ดุจดังโรงเรียนพระบาทนาหงส์ก็ยังคงส่องแสงนำทาง มาพวกเรารวมกันสร้างสรรค์ อุดมการณ์ของเรา
ในระดับประถมศึกษา เน้นกระบวนการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาและการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนที่มีความสามารถพิเศษ จนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย อาทิเช่น รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นเข้าพบนายกรัฐมนตรี
สุริยาลาจากฟากฟ้า
และยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ
พวกเราไม่จากไปไหนจะรวมใจพัฒนาสถาบัน สุริยาอุทัยส่องแสง สีเหลืองแดงส ฟ้าสูงส่ง ดุจดังโรงเรียนพระบาทนาหงก็ยังคงส่องแสงนำทาง มาพวกเรารวมกันสร้างสรรค์ อุดมการณ์ของเรายิ่งใหญ่
โครงการพาน้องกลับมาเรียน ตามนโยบายเร่งด่วนของสพฐ.
รอยพระบาทนำพาให้ชีวิตรุ่งเรือง สีเหลือง
โรงเรียนบ้านพระบาทนาหงส์ได้มีนักเรียนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา1ราย คือ เด็กหญิงณัฐธิชาหมื่นหน้า หรือน้องแพนเค้ก จากการสำรวจข้อมูล DMC และข้อมูล CCT พบว่าน้องแพนเค้กนั้นไม่ได้เข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษา
จะกลับมาส่องแสงวันใหม่
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาหนองคายเขต 2 นำโดยท่านรองอุดมศิลป์คำมงกุลและกลุ่มส่งเสริมการศึกษา จึงได้ออกติดตามและดำเนินการจนน้องแพนเค้กได้กลับเข้ามาศึกษาต่อในระบบอีกครั้งหนึ่ง
สุริยาอุทัยส่องแสง
โดยได้เข้าศึกษาต่อกับการศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัย หรือกศน.ขอบคุณครับ
ก็ยังคงส่องแสง